สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรหลักหน่วยล่างชุดพิเศษ 2 ประจำงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ สำหรับคลิปนี้อาจารย์จะตามหลักหน่วยล่างนะ ให้เพิ่มเติมอีก2สูตรนะคะ จะเป็นสูตรแบบ5ตัวนะคะ จับชนกัน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ปรับจอนิดนึง ประมาณนี้นะคะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด2สูตรนะคะ ก็คือมาจากเล่มนะคะ K12 แล้วก็ P38 นะ2สูตรนี้ นำมาจับชนกัน จะมีตัวเลขชนตั้งแต่1ตัวถึง4ตัวเลยค่ะ1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว เดี๋ยวท้ายคลิปนะคะ อาจารย์จะนำไปกระทบกับ หลักหน่วยล่างชุดพิเศษ1นะคะ ก็มีด้วยกันทั้งหมด5ตัวเหมือนกันนะ วันนี้เราลองมาหาหลักหน่วยล่างนะคะ ว่ามันจะเป็นตัวไหนนะ สูตรที่1นะคะ วิธีการเดินก็จะ แบบ1บวก3เป็น4บวก1เป็น5บวก8เป็น13 3บวก7เป็น10มีอยู่แค่5ตัวนะคะ1 4 5 3 0สูตรที่2นะคะก็คือ6บวก4เป็น10แล้วก็0บวก3ได้3 3บวก2เป็น5แล้วก็5กับ6ก็เป็น11นะคะมีบวก2บวก3บวก4แล้วก็บวก6ตัวนี้เลยนะคะ ก็มีทั้งหมด5ตัวเท่ากันนะไม่เสียเปรียบนะคะท่านผู้ชมมีทั้งหมดอย่างละสูตรละ5ตัว5ตัว ตรงอาจารย์จะเน้นให้ตรงช่องชนนะคะสำหรับ2สูตรนี้ แล้วก็ตรงออก อันนี้เรากำลังหาหลักหน่วยนะคะออกมาที่6 1หลักหน่วยคือเลข1นะ นี่ค่ะ2สูตรนี้จะมีเลข1และชนถึง4ตัวด้วยกันนะคะ เราก็ออกมาที่6 1เดี๋ยวเราไล่ไปเรื่อยๆนะคะจาก ชุดพิเศษ1ชุดพิเศษ2แล้วก็ชุดมาตรฐานนะคะ แล้วก็ยังมีพิเศษแบบ7หลักเดินดีระยะยาวด้วยนะคะ ตามนี้ ต่อไปนะคะ งวดที่2ได้ล็อกเดียวกันนะคะคือ14530สูตรที่2นี่คือ26917อันนี้ชนตัวเดียวเลยค่ะเลข1ออกมาที่21นะคะ21อันนี้มีเลข1แล้วก็เลข1แบบนี้นะ ต่อไปงวดที่3เลยนะคะ งวดที่3ก็เป็นล็อกเดียวกันนะคะก็คือ14530ชนกับล็อกเดียวกันของสูตรนี้เลยนะคะก็ชน เพราะฉะนั้นมันก็จะชนตัวเดียวเหมือนกันนะคะก็ชนที่เลข1อันนี้ออก51ตามจริงอาจารย์ก็อยากได้แบบนี้เลยเนาะ วัดดวงกันไปเลยนะคะ บางครั้งมันก็เดินอยู่นะคะบางทีมันก็หลุดขยับไปอีกหนึ่งตำแหน่งอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ ไม่มีใครทราบนะว่ามันจะออกแบบไหนนะคะอันนี้เราไล่ของเรานะตามสูตรที่เรามีอยู่นะคะ นี่เราก็ขยับไปงวดที่4เลย สูตรที่1นะได้9 2 3 1 8สูตรที่2 6 0 3 5 1นะคะจะมีตัวชนอยู่2ตัวก็คือเลข3กับเลข1นะคะ605ฝั่งนี้ไม่มีเลยนะคะแบบนี้ ก็ออกมาที่2 3หลักหน่วยคือเลข3 4งวดแล้วนะคะที่เป็นตัวอย่าง ต่อไปขยับเป็นงวดที่5 70196นะ กับ15806อันนี้ชน3ตัวนะคะ016ออกมาที่51นี่ค่ะ51นะคะ หลักหน่วยก็เลข1ต่อไปงวดที่6นะคะ70196อยู่ล็อกเดียวกันนะคะแล้วก็ขยับมา15806ก็ล็อกเดียวกันนะคะก็ชนเท่ากันเลยก็คือ016 016นะชน3ตัวอันนี้ไปแล้วนะเลข1ต่อมาออก50ก็ได้เลข0ตรงนี้เลย นะคะ งวดที่7นะ สูตรที่1และสูตรที่2นะชนกันถึง4ตัวนะคะอันนี้ชนเท่างวดที่1เลย4ตัวเท่ากันนะ2 6 4 1นะคะมีตัวชน4ตัวนี้ผลออกมาที่5 4ก็ยังมีตัวที่เข้าอยู่นะคะคือเลข4นี่ค่ะ2สูตรนี้ถือว่าชนเยอะสุดแล้วที่4ตัวนะคะ มีอยู่2งวดแล้วก็คืองวดที่1และงวดที่7นะ ขยับขึ้นไปเป็นงวดที่8 สูตรที่1 2 5 6 4 1ล็อกเดียวกันอีกแล้วนะคะสูตรนี้ล็อกเดียวกันบ่อยนะคะอันนี้ก็ล็อกเดียวกันนี่ก็ล็อกเดียวกัน ต่อมา สูตรที่2 2 6 9 1 7อันนี้ชน3ตัวนะ2 6 1 2 2 6 1มี9กับ7นะที่ไม่มีตัวชนอยู่ฝั่งนี้ไม่มีนะเลข9กับเลข7ออกมาที่3 2นี่แหละ8งวดรวดแล้วนะคะเป็นตัวอย่างเฉยๆนะ ต่อไปนะงวดที่9สูตร1สูตร2อ้าว ไม่ซ้ำแล้วนะคะเปลี่ยนตำแหน่งใหม่นะคะก็เป็น3 6 7 5 2กับ9 3 6 4 8 4นะแล้วก็ออกชนนะคะ3กับ6ออก3 6เลย อ้าว3 6เนาะเอาเฉพาะหลักหน่วยนะคะเลข6นี่เลย อาจารย์ก็พยายามหาให้ได้น้อยตัวที่สุดนะคะเวลาเราเสี่ยงโชคอย่างที่บอกไปเนาะโอกาสการถูกมันก็มีนะคะ ถ้าถูกขึ้นมาก็โอ้โหได้ตังค์เยอะเลยนะคะแต่ถ้ามันไม่ถูกเราก็เสียน้อยนะคะท่านผู้ชม มันไม่มีใครทราบนะข้อมูลต่างๆก็เป็นเพียงแค่การคิดคำนวณย้อนหลังไปนะคะเพื่อให้เป็นแนวทางของตัวเลขที่มันเดินแล้วมันเดินย้อนหลังไปนะคะแต่เดินไปข้างหน้ามีโอกาสเข้านะคะแล้วก็มีโอกาสไม่เข้าเช่นกันเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเสี่ยงโชคอย่างระมัดระวังมาดูงวดที่แล้วนะคะ2สูตรนี้นะ47085กับ04795นี่แล้วมันชนถึง4ตัวเลยนะคะชน4ตัวถึง3งวดด้วยกันที่เป็นตัวอย่างนี้คือ4705 4705ไม่มีเลข9ตัวเดียวนะคะฝั่งนี้ไม่มีเลข9นอกนั้นก็มีหมด4705เลยค่ะ4ตัวออกมาที่85นี่ค่ะ85 85เอาเลข5เนาะ นี่ค่ะเลข5เหลือเยอะเลยนะงวดที่แล้ว ทีนี้สำหรับงวดนี้นะคะสำหรับงวดนี้ ตามนี้เลยเนาะอาจารย์คำนวณมาฝากให้ FC ของทางช่องก็คือ K12 นะได้70196นะคะ7บวก3เป็น10 0บวก1ได้1 1กับ8เป็น9 9กับ7ก็เป็น16นะคะแบบนี้ต่อไปสูตรที่2ก็คือ6บวก4เป็น10 0บวก3ได้3บวก2เป็น5 5กับ6เป็น11ชน0 1 6มีความเป็นไปได้ไหมคะว่าสำหรับหลักหน่วยงวดนี้จะมีแนวทางเลขคู่ก็คือ0กับ6ส่วนแนวทางของ เลขคี่ก็คือเลข1นะคะแบบนี้ สำหรับงวดนี้มันเคยมา2ตัวเลยนะคะเนี่ย ตัวชนนะเข้า2ตัว แล้วก็เดี๋ยวอาจารย์เล็งขึ้นไปก่อน มีแค่งวดนี้งวดเดียวเนาะประมาณนี้ ทีนี้เราจะตัดสินใจเลือกตัวไหนนะคะก็อันนี้เดี๋ยวอาจารย์รอผลของ หลักหน่วยชุดพิเศษ2ก่อนนะคะ ลองดู3ตัวนี้เนาะจะมีตัวชนกันหรือไม่นะคะ เดี๋ยวเราจะย้อนขึ้นไปนะคะดูที่อาจารย์เคยสอนมานะคะ เดี๋ยวจะอันนี้เราเรียบร้อยแล้วนะแล้วขยับมาตรงนี้เลย เรามาดูช่องชนกับช่องชนนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะตัดฝั่งขวามือนี้ให้นะคะ นี่ ตรงนี้นะคะเราเรียนไปแล้วนะใน EP ที่11นะคะ สูตร D1 นะคะจับชนกับA4 นะคะ D1 กับ A4 สองสูตรนี้ชนกันมาแล้วนะผ่านการชนมาที่2ตัวนะ1กับ3เดี๋ยวลองวัดเลยเนาะ อ้าว อาจารย์ จะตัดฝั่งทางนี้นะทางขวามือสุดนี่เลยนะ1กับ3มีอยู่ทั้ง2ตัวเลยค่ะเลข1กับเลข3นะแล้วออกมาที่6 1อันนี้ตัดไม่ได้นะคะ ไม่ได้ตัดเลยเนาะ เอาอันนี้เป็นหลักนะคะเดี๋ยวให้มาดูฝั่งทางตัวชนฝั่งขวามือนี่ ต่อมานะคะ อันนี้ชนกัน2สูตร1 2 6นะอันนี้ตัวเดียวเลยค่ะเลข1เพราะฉะนั้นก็ตัดออกไปเลยนะเลข2กับเลข6นี่ค่ะเหลือเลข1ไว้แบบนี้ นี่ค่ะอันนี้ก็เหลือแค่ตัวเดียวนะ ติดดาวไปเลยนะอันไหนเหลือตัวเดียว ก็คือวัดดวงกันไปเลยนะคะ FC หนึ่งดวงแล้ว ต่อไปงวดที่ขยับขึ้นไปเป็นงวดที่3เนาะ อันนี้เหลือได้ตัวเดียวนะคะท่านผู้ชมอันนี้ได้ถึง3ตัวเลยชนกันที่9 1 2ไปดูใน EP ที่11ได้นะคะ อันนี้ตัดเลข9กับเลข2ออกไป เหลือตัวเดียวนะคะเลข1นี่ ตัวเดียวอาจารย์จะติดดาวให้ ทึบๆไปเลยเนาะ เดี๋ยวลดหน้าจอค่อยดูนะคะ เลข1นี่แหละ ต่อไปนะคะ งวดที่4ฝั่งนี้เหลือเลข3กับเลข1นะ ฝั่งนี้เหลือเลขEP ที่11นะอาจารย์จับชนให้เหลือ0กับ3อันนี้เราทำเมื่อสักครู่นี้3กับ1เพราะนั้นก็เหลือตัวเดียวเลยค่ะเลข3นี่เลข3ติดดาวทึบๆให้เลยแล้วกัน นี่ก็คือเลข3ตัวเดียวนะคะ ต่อไปเราก็ไล่ต่อนะคะ อัน2สูตรที่ชนที่016ส่วนฝั่งนี้ชน801อันนี้ตัดได้ตัวเดียวนะเลข8ก็จะเท่ากับเหลือ2ตัวนะคะ0กับ1ฝั่งนี้จะไม่ตัดนะคะ จะได้ไม่เลอะนะไม่เลอะเทอะแบบนี้นะคะก็เอาแค่นี้ เอาเหลือ0กับ1เหลือ2ตัวนะ0 1ออกมาที่5 1นี่ ผ่านเนาะ ต่อไปนะคะ ขยับขึ้นไปเลยนี่ สูตรที่เรากำลังเรียนกันเหลือ0 1 6นะคะฝั่งนี้เหลือตัวเดียวนะคะเลข0มันตัวเดียวอยู่แล้วเนาะก็เลข0เลย นี่เลข0นี่ค่ะ ติดดาวให้เลยแต่ต้องเป็นดาวทึบๆจะได้เหมือนกัน นี่ค่ะ ต่อมา งวดที่7นี่ค่ะ โอ้เหลือเยอะเท่ากันเลยนะคะอันนี้2641อันนี้1246โหเหลือเท่ากันเลย FC เห็นไหมคะ มาที่เลข4เนาะอันนี้ก็คือตัดไม่ได้นะคะ นี่ค่ะมันอยู่ที่วิธีการคำนวณตัวเลขนะ ตามจริงอาจารย์ก็อยากจะให้มันเหลือตัวเดียวนะหรือว่า2ตัวก็ได้นะเดี๋ยวเราใช้สูตรมาตรฐานช่วยอีกทีหนึ่งนะคะว่าเลขที่เราคำนวณได้นี้มันจะอยู่ในมาตรฐานหรือไม่นะคะ หรือว่าพิเศษระยะยาวนะแบบ7หลักนะ261นะกับ912อ้าวไม่ตัดได้ตัวเดียวนะคะเลขคือเลข9ก็เหลือแค่1กับ2นะออก32นี่แบบนี้ ก็คือลองไล่ให้ดูเฉยๆนะคะ อันนี้ก็คือ3กับ6อันนี้ชน4กับ6ตัดเลข4ไปเนาะอันนี้เหลือตัวเดียวนะคะเลข6เลยอันนี้ก็ถูกเลข3ก็ถูกตัดไปถ้า เล็งมาถึงฝั่งนี้ด้วยนะคะ ต้องฟังให้เข้าใจนะที่อาจารย์พูดเนี่ยนะ ตามนี้เลยเนาะเลข6นะ นี่แหละ โอ้เหลือตัวเดียว5งวดแล้วนะคะ ต่อไป งวด อันนี้งวดที่แล้วนะ2สูตรนี้ชน4705สูตรนี้ชน4กับ5นะคะอ้าว ตัดไม่ได้เนาะ4 5เท่าเดิมนะ4กับ5ฝั่งนี้ที่ลังเรียนไปก็ตัดได้ที่7กับ0นะอันนี้ ออกมา8 5นี่แหละ อย่างน้อยเราก็ยังมั่นใจว่า2สูตรนี้มันมีตัวชนนะชนแล้วก็ยังมาอยู่นะคะ ก็เท่ากับว่าเราเรียนแล้วเนี่ย4สูตรนะคะ4สูตรนะอันนี้เราก็ขยับขึ้นไปนะ ของวันที่2พฤษภาคมนะ ก็ตามนี้เลย สองสูตรที่เราเรียนมาใน EP ที่11นะคะ ชนมา2ตัวคือ0กับ1อาจารย์ก็อยากจะให้มันเหลือตัวเดียวนะคะท่านผู้ชมเราก็ลองคำนวณมาให้ดูก็016เนาะก็แสดงว่าตัดไม่ได้เลยนะคะก็จะเหลือแค่ก็เหลือ0กับ1นะให้พิจารณาตัวเลขนะ0กับ1แบบนี้2ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวไหน ชน2ตัวนะตอนนี้ ตามนี้นะ ฝากช่องนิดนึงนะคะ Me De Channel นะคะ ตามนี้เลย ถ้าเกิดใครชอบแนวทางของเลขคี่นะคะก็คือเลข1ใครชอบแนวทางของเลขคู่ก็คือเลข0บางท่าน FC บางท่านเขาก็มีสูตรอยู่นะคะเขาก็แค่มาดูของอาจารย์ว่า ไปชนกับของเขาตัวไหนอะไรยังไงนะคะส่วนอาจารย์ก็ตามนี้เลยขณะนี้นำหลักหน่วยล่างในชุดพิเศษนะคะซึ่งมีมันคนละสูตรกับพวกมาตรฐานนะคะแล้วก็พิเศษแบบ7หลักระยะยาวอันนี้มันคนละสูตรกันเราก็ต้องดูให้มันหลากหลายสูตรเข้าไว้นะคะ ว่ามันจะได้ตัวไหนแน่นอนนะคะ มีโอกาสเข้านะคะท่านผู้ชมไม่ใช่ไม่เข้านะ สูตรคำนวณก็ทำให้ บางท่านปลดหนี้ไปได้แล้วนะคะปลดไปแล้วก็ อย่าพยายามเพิ่มหนี้นะคะ FC ต้องใช้สติและก็วิจารณญาณนะคะ เก็บเงินที่เรา อุตส่าห์ได้รับโชคได้รับลาภมาแล้วก็ต้องใช้สติและอย่างระมัดระวังนะคะ อาจารย์เตือนด้วยความหวังดีคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ